สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเรื่องจะเล่านะครับผมคืองี้ครับแม่ผมครับวันนี้ตั้งใจจะทำแกงเขียวหวานกินครับก็ได้บัญชาพ่อผมนะไปหามะพร้าวมาเพื่อทำแกงเขียวหวานฮะและพ่อเขาก็ได้มานะผมแต่แล้วครับทุกคนบังเอิญนะผมไอ้มะพร้าวที่เขาได้มาครับแล้วเขาก็ปอกนะฮะมันทำให้ผมไม่ได้กินแกงเขียวหวานครับเพราะอะไรนะเหรอดูนี่นะครับทุกคน ดูนะครับ เห็นไหมครับมันมีอะไรแปลกมันมีสามตาทุกคนดูครับนี่ครับหนึ่งตาสองตาสามตาแล้วก็ปากครับทุกคนดูครับนี่แหละครับ เขาปอกครับผมแล้วเขาก็เจออย่างนี้ฮะเขาก็เลยเก็บเอาไว้นะทำให้ผมไม่ได้กินนะดูนะครับปกตินะครับมะพร้าวเนี่ยจะมีแค่สองตาปกติแบบทั่วไปนะที่เรากินกันนะทุกคนดูนี่ครับหนึ่งสองแล้วก็ปากฮะเห็นไหมครับแต่ว่าวันนี้ครับพ่อผมนะฮะดันไปเจอไอ้มะพร้าวสามตาเนี่ยครับและก็ไม่ใช่แค่ลูกเดียวนะครับพ่อผมได้มาทั้งหมดสามลูกครับผมนี่ครับทุกคนดู นี่ฮะ และตอนนี้นะครับเขาก็ยังไม่กลับมาเลยครับเขาก็ไปหามะพร้าวที่ต้นเดิมครับผม
จริงนี่
ใช่ฮะนี่ครับดู เพื่อนๆอาจจะยังไม่เคยสังเกตนะครับลองมาสังเกตกันดูนะฮะผมก็เพิ่งรู้นะครับว่าสามตาเนี่ยมันหายากฮะเนี่ยฮะ นี่ครับและนี่คือสิ่งที่เขาทำไว้ครับดูครับเขาพยายามตัดพยายามหาทุกคนดูนี่ก็สองตานะเห็นไหม ที่ปกติเนี่ยแล้วก็ดูท่าจะยังไม่พอนะครับเขาไปไหนไม่รู้แล้วครับตอนนี้มันทำให้ผมไม่ได้กินแกงเขียวหวานนะทุกคนโอ้ เป็นไงทุกคนดูลูกนี้ครับสวยเหมือนกันนะฮะดู
อืมตามตาจริงด้วยไม่แล้ววันนี้จะได้กินแกงเขียวหวานไหม
นี่สามตา ดูท่าน่าจะไปได้ไปหาซื้อตลาดเถอะฮะดูแล้ว เขาน่าจะขุด
นี่สั่งให้ไปหามะพร้าวแห้งมาทำกะทิ
คือติดงอมแงมเลยฮะทุกคน
เฮ้ยทำไรอ่ะ
อืม อะไรอีก
อะ กำลังนั่งชมอยู่
หมด
โอ้ไม่แค่สองลูก
ครับ
แกงเขียวหวาน
ไปซื้อกะทิกล่องก่อนไปกำลังมันอยู่อะ
โอ้ ย
ไปเหมามาจากสวนไหนเนี่ย
ไป
ไปซื้อกะทิกล่องก่อนโอเค
ซื้อกะทิกล่อง
เอามาอีกแล้วเหรอ
ไม่แค่สองลูกนะ
อืม
ทั้งวันเลยวันเนี้ย
แล้วไอ้
พุทธคุณก็ดีนะสามตาหายากนะ
อ๋อมีหน้า
มันยังไงวะสามตาเนี่ยฮะ
เอ้ยใน
เนี่ย
โบราณเขาบอกมันเป็นเป็นธาตุทนสิทธิ์
ไหน
ธาตุทนสิทธิ์
ธาตุทนสิทธิ์ฮะ
เออ มัน มีอิทธิฤทธิ์ในตัวมันต้องปลุกเสกนะครับ
เนี่ยนะ
อืม
สามตาจากผลไม้เนี่ยนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าพ่อจะทำเป็นแกะสลักให้ดู
โอ้โห
ผลไม้มะพร้าวเนี่ยนะพ่อ
ผลไม้ ผลมะพร้าวไม่ใช่ผลไม้
เนี่ยนะ เอา
ผลไม้คือมะพร้าว
ก็มะพร้าวก็คือผลไม้อะไร
ก็มะพร้าวไงมะพร้าวก็เป็นผลไม้ไง
แล้วงง
ไม่คือผลไม้เนี่ยมันศักดิ์สิทธิ์นะถ้าเกิดเป็นสามตา
มันหายากไง
ก็
อ่า
มันถือว่าแปลกไงทุกคนนะ
ต้องถือ หายากมากนะ
เออ
แต่ได้มาสามลูกเลยเนี่ยนะโอ้โห
เออเนี่ยปอกมาเลยตั้งแต่เช้าที่ไปปอกอ่ะ
ทีนี้ก็เรียกเฮงสิถ้างั้น
เฮงอันนี้ไม่อันนี้อันนี้สองตา
อันนี้อะไร
อันนี้หน้าอันนี้หน้าเหมือน
แล้วนี่อีกสองลูกนะ
หน้าเหมือนหมีเลยสองตาเนี่ยอันนี้ธรรมดา
ไม่ใช่ธรรมดา
นี่ธรรมดา
อันนี้ไม่ผ่าน
อ่า โอ้โห
นี่นี่นี่ต้นเคียงข้างข้างเคียงเคียงข้างมันจะใช่ป่ะนะ
ข้างๆลูกอะ
จะมา
อันนั้นหมดแล้ว
ต้นเดิมมะเนี่ย
เฉากันแน่
ฮะ
ข้างข้าง
สุดๆเลยเนี่ย
ต้นเดิมมะเนี่ย
ต้นต้นนี้ต้นข้าง
เอากันจะๆอย่างนี้เลยใช่ไหม
อ๋อต้นข้าง
มันมันลอยน้ำหมดแล้วพวกนั้นก็ลอยน้ำเลยนะ
ๆคือมันเป็นสิ่งที่ ผิดแปลกธรรมชาติครับทุกคนมีทั้งสามตานะเออเป็น
อืมหายาก
ก็แปลกดีนะ
เรื่องแปลกดีนะเออ นี่ฮะเอาแล้วครับ
หายากหายาก
<laughs> ตัดอีกแล้วนะ
นี่ลุ้นนะเนี่ยจะเอาไปกี่ตา
ถ้าเกิดสองลูกนี้ไม่ได้อีกก็เดินหาใหม่ครับ
ไม่ไม่ไปซื้อกะทิก่อนตอนนี้หิวข้าวแล้ว
<laughs>
ตอนนี้เริ่มหิวข้าวแล้ว
อยู่
อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอ
อันนี้มันทำไมมันเปียกวะ
เปียกแล้ว
มันเปียกมันลอยนานไปหน่อย อุ้ย
เฮ้ย
กีตา
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรพ่อ
เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่มันตาเดียววะมีอีกแล้วเนี่ย
อะไร
อ๋อ
อะไรอะไร
ตื่นเต้นไร
นี่เต้
อะไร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 
อ๋อมีหลายแบบใช่ไหม
อ่า
มีหนึ่งตาสองตาสามตาสี่ตาอะไรเงี้ยเหรอ
มีมากกว่าสิบตาป่ะพ่อ
ไม่รู้นะ
ไม่รู้
แต่ก็เคยได้ยินมาหนึ่งตาสองตาสามตาสี่ตานั่นแหละ
อืม
ขายได้นะมี
อือหือ
ฮะ
ราคานะ
ขายได้ด้วยเหรอ
เออ
จริงดิ
มะพร้าวลูกนี้ปกติกี่บาทนะ
เขาจะเก็บไว้ทำอะไรคะ
นี่ถ้าใครแกงมะพร้าวสามตานี่หม้อหม้อละสามหมื่นนั่นนะ
เนาะ
ไหนว่าได้อะไร
อันนี้อย่างกับหมีภูเลยอมยิ้มสองตา
อะไร มีสองตา
อมยิ้ม
อ๋อทำบอกหวอโอเค เหลืออีกลูกหนึ่งลุ้นนี่ว่ะ
ไหนดูหน่อยสองตา
อาจจะแจ็คพอตก็ได้อาจจะเจอแบบเก้าตาอะไรเงี้ย
ตาตา
นะ
มันจะมีหรือเปล่าฮะ
ไม่รู้อันนี้ก็พูดนะแต่ไม่รู้
นี่อุตส่าห์เดินไปหามาเลยนะเดินไกลแล้ว
แต่ให้ไปซื้อกะทิไม่ไป
ทุกคน ไม่ไป
แชมป์ไปซื้อแล้วรอบนี้แชมป์ไม่ซื้อแล้ว
รอบนี้ฉันต้องไปซื้ออะไร
เออ เดินอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยกะลามันเป็นอย่างงี้วะเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไรเนี่ย
อะไร
อะไรอะไรอะไร
ทำให้ตื่นเต้นตลอดอะไรอะไร
อะไรวะเนี่ย
อะไรเฮ้ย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 
อ่ามันแก่เก่าแล้วเปล่า
ดูดินี่คืออะไรเนี่ย
นั่นคืออะไร
อัญมณีหรือเปล่า
เนื้อมันอ่ะ
นี่คืออะไรเนี่ยดำๆเนี่ย
ก็ธรรมดานะ
ธรรมดาเนี่ย
ไม่รู้
ใช่ปะ
งง
ยังไม่เห็นปากก่อน
โดนน้ำหรือเปล่าอะไรแบบนั้นอ่ะ
ปากอยู่ตรงหัว
เฮ้ยมีกิ้งกือ
โอ้
เฮ้ยอะไรอะ
ด้วย
ตกใจเพราะอะไรเนี่ย
ตกใจ
กิ้งกือ
อุ้ยเขาเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไงทั้งๆที่เรายังไม่ได้เฉาะ
อุ้ยมีหนอนอะไรด้วย
ใช่ไหม
มันเปียกไง
เปียก
อันนี้ธรรมดานะครับไม่ผ่าน
อ๋อ นี่คือเขาอยู่ในนั้นเฉยเลย
สรุปสรุปแล้วซื้อมะพร้าวมาแกง
ธรรมดา อ่ะไปถึงเวลาซื้อกะทิแล้ว
อ๋อเออเหมือนหน้าคนจริงนะมีลูกกระตาแล้วก็ปากหวออะไรเงี้ยมีจมูกมีดั้งดูดิทุกคน
อ่ะฮะดูดูดู
นี่ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นสองตากับหนึ่งปากทั่วไป
ทั่วไปใช่ไหม
อ่าฮะ
นี่คือทั่วไป
เอามาเปรียบเทียบดิ
อันนี้คือ
นี่นี่นี่สามตา
แปลกไม่ทั่วไป
ดูฮะ
เนี่ยหนึ่งสองสาม
นี่ สองสามเอาตายแล้ว
นี่นี่สามลูกเลยนะ
คนโบราณเขาบอกว่าเขาบอกว่าอะไรนะ เป็นฤาษี
ฤาษี
เขามีเทพสามที่มีตาที่สาม
อ
อ๋อื
มเก็บไว้
นี่มันมีมันมีเป็นบางต้นนะพวกเนี้ย มือสองหมื่นสามหมื่นถึงจะมีลูก
โอ้โ
โอ้โห
นะ
ห
เดี๋ยวเดี๋ยวจะคลิปหน้าจะทำแกะสลักให้ดู
โอ้โห
นี่นี่สามลูกนี้ดู
นี่ครับ
สามตา
โอ้สามตาสามลูกตายแล้วเฮ้ยซื้อต่อ
ยอด
ซื้อต่ออะไรจะขอตังค์ซื้อเครื่องเจีย
<laughs>
จะขอตังค์ซื้อเครื่องแกะสลักอยู่
อ๋อ เอ้ยเดี๋ยวขอจบคลิปแล้วไปเข้าบ้านก่อน
มันมีมันมีเครื่องที่แกะสลักเล็กๆอยู่เดี๋ยวขอตังค์ด้วยนะ
เออ
เราไปจ้างเขาดีกว่าไหมมันถ้าทำเองอาจจะเละนะ
ไม่ได้ไม่ได้ มันเป็นงานพุทธศิลป์ มีชิ้นเดียวในโลก
คือแค่ขัดให้เงาก็พอไม่ต้องสลัก
อืม
เออต้องสลัก
ให้เขาเละหรอก
สลักเลยนะ
เป็นงานศิลปะ
กลัวจะเป็นศิลปะอะไรนะ
ศิลปะบูชาแล้วก็ไปไว้บนหิ้ง
จากสามตาปกติลูกละประมาณสองหมื่นสามหมื่นจะเหลือลูกละสองร้อย
นี่ที่เหลือนี่ใครเก็บเนี่ย
ไม่ทราบค่ะเฮ้ยเราไปดีกว่าเออแยกย้ายแยกย้าย
อ้าวเอ้ ย เก็บเลยเอ้ย
อ๋อนี่ลูกเล็กก็เป็นอย่างนี้เหมือนกัน
นี่พันแคะ
มันแค่
แฮะลูกนิดเดียวเอง
ไม่โตอันนี้
มีน้ำไหมน่ะ
อันนี้อันนี้มันมีพุทธคุณอะไรในตัวไหมเนี่ยขนาดนี้
เอาอีกแล้ว
พุทธคุณทำให้หัวแตกได้
โอ้โห
อ่านี่นี่เลยเคาะเคาะมีน้ำมีน้ำ
อะไรกัน
จะกินน้ำซะละ
มีมีละ
ไปทำกะทิเถอะพ่อ
จะ ให้แม่เธอทำให้แม่เธอทำกะทิ
เออ
แก่เลยนะเนี่ย
ไม่ไม่ ไม่ออกเลยไม่แตกเลยอะ แก่แต่ลูกเล็กจังคืออะไร
เฮ้ย
พันแค่หรือเปล่า
ไม่ออกไม่แตก
มหามหาอุดดูเนี่ย
ไปแล้ว
ไม่ใช่
เอาเยอะเอาเยอะ
อืมออกแล้ว
โอ้ยน้ำกะทิกระเด็นแล้วอ่ะ
เออ
พ่อใส่แล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้ได้ป่ะ
อืมอะไรวะเนี่ยมหาอุดกินยังถึง
มหาอุด